นี่ก็เป็นเช้าวันใหม่วันหนึ่งของเกาะพะงันนะครับ ซึ่งฝนตกตั้งแต่เช้าเลยครับ ตกจนเละ คืนนี้ต้องไหนต้องนอนที่โคโคลอนอีกสักคืนนะฮะ แล้ววันนี้ว่าจะข้ามไปหาดยวน ไปบิ๊กบูครับ น้ำขึ้นสูงมากเลย อยากล่องเรือจัง
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.
นี่ครับ มาเที่ยวทำงานไปด้วย เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เช่ามอไซค์ คันละร้อยห้าสิบบาท
ได้กี่วัน
ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
น้ำมันเต็มถังไหม
ไม่เต็มครับ
ไม่เต็ม มันต้องเต็มถังนะคุณ
ไม่เต็ม
จริงๆแล้ว
ใช้หมดแล้ว
นี่ขี่ไปไหน
ใช้ไปแล้วเอาคันที่เต็มๆไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้วครับ
อ้าวร้อยห้าสิบน้ำมันเติมเอง
ครับเต็มเงินเลยครับผมแต่ว่าถ้าเต็มเท่าไหร่ก็ได้
ลิตรเดียวก็ขับได้ทั้งเมืองแล้ว
ถ้าถ้าเวลากลับมาไม่มีน้ำมันไม่เป็นไรครับ
อ๋อเพราะว่าตอนไปก็ไม่มีให้
ไม่ไม่เป็นไร
ไอ้แถวนี้มีตลาดไหมที่ขายอาหารสด
ตรงนู้นเขาบอกตรงนู้น
ต้นโน้นแหละต้นโน้นแหละแถวนี้ยังไม่มีแล้วตลาด
ต้องเข้าเมืองไป
ครับ
อ่า
ไปสายขวาตรงเนี้ยฝั่งนู้นแหละ
สาย
อ่าโอเคโอ เค
left or right
ครับครับครับ
เขาเขาไม่พูดภาษาไทยเขาชอบพูดภาษาอังกฤษชอบไม่โฟกัส ไปค่ะ
ไปไหน
ไปหาอะไรกิน มีหอยเต็มคอเลย
นี่เราก็มาถึงสักที่นะครับ เป็นจุด น่าเป็นจุดชมวิวเนอะ
เขา
สถาปัตยกรรม แบบเขาบอกแบบเขมรเหรอ
เขาบอกว่าเป็นของเขมรที่แบบว่าแต่ว่าเขากำลังจะให้ปิดตัวลงแล้วเพราะว่ามันเป็นของที่แบบว่าเหมือน ได้ได้เอามาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
แต่ก็น่าถ่ายภาพใช่ไหม
เขา สวย นี่คือของเขมรแท้เลยนะ
งั้นถ่ายภาพเก็บไว้สักสองสามรูปแล้วกัน
ดูขลังอะ
อืม ปิดไม่ให้เข้านะครับ หาได้กินก่อน
อยากซื้อเสื้อฮาวาย
มึงจะมาซื้อเสื้อชายหาดใช่ไหม
เออเสื้อฮาวายอ่ะ
จะสั่งน้องมึงดิ
ฮะเตยเหรอ
น้องมึงอ่ะ
มันจะใส่หรือเปล่า
ก็ไปตัวเดียวมึงใส่
เขาบอกลายนี้สวย มันตัวใหญ่ ดูดิ ใส่คลุมเลย
คนละครึ่งได้ไหม
ไหนส้มตำ มี มีตำปูปลาร้าไหมคะตำปลาร้า ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวดู
ก็ข้างในเหรอ
อยากกินผัดวุ้นเส้นใช่ใช่ข้างใน อ๋อรู้แล้วฝรั่งเขาอยู่ที่นี่กันเยอะ
อันนี้เป็นตลาดสดใกล้ๆท่าเรือใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
มีอาหารทะเลมีตลาดสดแล้วก็
รับคนละครึ่ง
รับคนละครึ่งด้วยคือดีมาก แล้วแบบของเขาสดมากเลยนะ
อืม
เอาหอยอะไรก็
คนพลุกพล่านใช้ได้
อาหารสดมากปลากับกุ้งสดมากเลยอะปลาหมึก
ปัญหาของเราคือน้ำจิ้มซีฟู้ดไอ้กิฟ
ร้านเขาก็มี หรือจะซื้อไปอ่ะ เตยเหรอ
ซื้ออะไรกระท่อมเหรอ
ขนมจีน
เมื่อกี้กันอะไรวะ
ไม่รู้ชอบชอบกิน กินขนมจีนเปล่าๆลองซื้อใบกระท่อมไปเคี้ยว เขาบอกว่าเคี้ยวตอนอะไรนะเคี้ยวตอนฝนตกมันจะ
ง่วง
มันจะง่วงเหรอ
มันไม่ดีด
มันจะไม่ใช่พลังใบใช่ไหม
สมเลยแหละ อืม
อืม ไปไปไหนต่อ ไอ้แบงค์ห้าบาทเรียก ห้าบาท หาตามล่าหาส้มตำยังไม่ได้เลยตอนเนี้ยอยากกินส้มตำอ่ะ
ไอ้กิฟลองถามแม่ค้านี่มีตลาดสด ที่เขาขายแบบ ปูอะไรอะไรสักอย่างไหม
ปู
เออ
ถามตรงไหน ก็นี่ไงที่นี่ก็คือตลาดสด
ไม่ใช่นี่เหรอ
เออ สะพานปลาอะไรอย่างเงี้ยหรอไม่มีหรอกคิดว่าตรงเนี้ยแหละ
หมดละ จบแล้วดิ
<laughs>
อืม
เดี๋ยวไปไปหาซื้อส้มตำก่อนไม่เท่าไหร่จ๊ะ
นะคะถ้าหากท่านชาวต่างชาติของเราได้นะคะและอีกนิดเดียวนะคะบอก
ป้าครับท่าเรือบ้านใต้ไปทางไหน
ไปทางนี้ค่ะตรงไปเลย
อันนี้ร้อน
นะคะ Free for you
เรื่อยๆเลยฮะ
ป้านี้ร้อนไหมคะ
ค่ะ Free everyone นะคะ
อืม
Free for every people โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ชื่นชมและก็ชื่นใจมากๆนะคะกับการที่เราได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเกาะพะงันนะคะ
เหมือนจะมีงานนะครับ
รวมไปถึงอีกสองเกาะของเราค่ะ ยิ่งพูดถึงประวัติศาสตร์แล้วนะคะ
เจ๋งจังเลยมีงานนะ
ทุกท่านคงจะได้รับรู้
จริงมาพะงันก็บ่อยนะครับแต่ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์เล่นเลย
นอกจากแล้วนะคะยังไปเปิดตำนานกู้ชาติมาแล้วนะคะ
ถ่ายรูปเก็บไปที่ระลึกหน่อย
โดยต้นตำรับตำนานของเรานั่น
ป้าคู่เกย์ที่อะไร เจอจนได้นะครับ ร้านส้มตำน้องตา
น่ากินมากเลยอะ
ที่นี่หาส้มตำยากไหม
ยาก
เมตำไทยใช่ไหม
อืมฝรั่งเขาน่าจะไม่กินปลาร้า
ผัดไทยตำไทย หายากนะ
ตำไทย ปลาร้าหายาก
ขี่เมื่อยเลยกูเนี่ย
<laughs> นี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนต่อไปสะพานปลาเอ้ย
บ้านใต้
ท่าเรือไปดูปู ไปดูปูมากินปูม้าเขาบอกมีปูม้าสด
ทันเหรอไม่รู้เยี่ยบ่ายสามแล้ว มาถึงท่าเรือบ้านใต้นะครับ มาดูก่อนมีของกินเปล่า
นี่ไงอ๋อมันเป็นท่าเรือ แต่ตลาดวายแล้วจ้ะ
โอ้ยวายหมดแล้ว
ตลาดวายแล้ว
อ๋อเป็นท่าเรือ
ทะเลตอนนี้ไม่มีนะมีตอนเช้าๆพี่
ประมาณกี่โมงครับ
ประมาณหกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งก็คือมาขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับก็แถวแถวนี้แหละเรือเข้าตรงนี้หมดแหละ
อ๋อขายปูขายทุกอย่างเลยพี่นะ
ครับปูปลา
ต้องมาหกโมงนะพี่นะ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ข้าวเต็มปากอะ
นี่เราก็ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วเสียวมากคือแบบมันเป็นเนินแบบ คือสูงอะขาขึ้นก็จะแบบ อืดๆนิดนึงคือลุ้นๆแล้วก็ขาลงก็จะแบบปล่อยไหลเนาะเสียวมากจี๊ดอะ
แล้วโหของกินมีส้มตำ เบิ่ม
แมงวันปลาหมึกไปไหนแล้ว
ให้เขาทำอยู่
สรุปเขาทำปะ
เขาคิดห้าสิบบาท
คิดเท่าไหร่เออ
ห้าสิบบาทเหรอก็ถูกนะ
ปลาหมึกไข่กับไอ้นี่กุ้งสดมาก
ถ้าตื่นเช้าพรุ่งนี้ก็ได้กินปูไอ้เตย
หกโมงอะ
อืม
ปูอะไร
หกโมงปูปูอาหารทะเลอะ
อืม วันนี้น้องสาวก็ไม่ได้พอใจในชุดนะครับจะเข้าไปหาลิ้น หาชุดที่มันเซ็กซี่เซ็กซี่ใส่ ดูชุดเขาใส่
โอ้ยมันมีพุง
คืออะไรแดกเยอะ
เออแดกเอ้ยกินเยอะแล้วก็ไม่อื้อ
อืม จะไปหาแบบพวก
นี่ไง
ให้มันเซ็กซี่บิกินี่ โอเคครับผมไปหาลิ้นดีกว่า หน่อยนั่งในที่ที่เลย
ไปไปไปนั่งหลัง
แล้วทำไมไม่โอ้ซ้อนสามบ้านนอกอย่างเงี้ย
อันนี้มันเปียกหรืออะไรอ่ะ
ไปเล่นน้ำมา
โอ้โหเอากางเกงลงไปเล่น เค็มดีทีเนี้ย
เฮียพวกมึงตัวใหญ่ชิบหาย ยางเขาจะแตกปะเนี่ย
เราไม่เอาเหน็บไปอ่ะเนี่ยวางกับพี่หลีดิ
อะไรอ่ะ
ขาอ่ะเออ ได้
ใครอ่ะ เออเออโทษโทษ
อยากลอย
เอฟซีก็ดัง
น้องเตยไงเออเออ ความเออของหนูนะ
เตยมีคนละครึ่งเหลืออะไรวะ
สองสามห้า นี่ยังอัดอยู่นะเนี่ย
สนุก
ไม่รู้
คือกะว่าแบบเออมารอบนี้อาจจะแบบมีบ้างอะไรบ้าง
อ๋อเสียงไม่เข้าเหรอ
แต่ก็ไม่มีเลย
ไม่เสียงเข้าสีเหี้ย
อ๋อเหรอ
ตัดออกดีหาเหี้ย
เป็นคนดีให้ทุกให้คนดูเขารู้บ้างดิว่าจริงๆแล้วเป็นคนยังไงอ่ะ
กูก็ดีอยู่แล้วกิฟ
อย่าแบบเสแสร้งแกล้งทำเป็นแบบหลีไฟขับที่เรียบร้อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยว่าเนี่ยว่า
เออเออเนี่ยเนี่ยแต่
รู้เปล่า
ไม่ใช่อันนี้อ่ะ
ในก็มีนะ
ไม่ใช่ตรงนี้
นู่นที่มันเป็นตะข่ายเปิดเยอะๆอะ
เดี๋ยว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 ลืมไปลืมไปลืมไป
ตะไคร้ ว่าผิดทาง
ใช่
เราไม่ได้เดินนะ
เราไม่ได้เดิน
ลงหาดเฉย
เอามาโมไซค์นี่รองเท้าต้องสอดรองเท้าด้วยเต้ย
เออเอามา
พวกที่ลืมอ่ะ
เออเหมือนเคยเห็นคนถ่ายอะไรแบบนี้อยู่นะ
จริงเหรอ
พวกที่ลืมอ่ะเพราะว่ามันเคยดูสวย มันก็อยู่คนอยู่นานนะ
มาผิดทาง
ทำไมเราไม่แบบเอาเป็นหลังไปเลยวะนะ
เออ
ดีป่ะ
มัน ไม่แต่เราจะไปพักกับเพื่อนพี่หลีไหมหรอ
มันมีเป็นหลังนะเว้ย อ๋อที่พักเพื่อนพี่หลีก็
เท่าไหร่
เฮ้ยแกเราสักกันว่าสามคน
สักอะไร
สักแบบ
สักรูปขี้ได้ไหม
สักรูปอะไรแบบมินิมอลตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
รูปขี้
เออ
อุ้ยเหี้ย
แบบ คือแบบท้าทายแบบสักอะเออประสบการณ์แบบว่าเขาเรียกว่า ครั้งไม่ใช่ครั้งแรกในชีวิตเขาเรียกว่าอะไรนะ
เมื่อวานเราเลี้ยวซ้ายมาใช่ไหมเตย
ใช่เหรอเออใช่ใช่เหรอใช่เอ้ยบ้าใช่เหรอ
อุ้ยยุงกัด
เลี้ยวซ้ายมา
เคยเคยมีรอยสักปะ
ไม่มี
เนี่ยสักตกสามเหลี่ยมตรงเนี้ยที่มันเป็น เหมือนที่นั่งอะ
แม่มันก็ด่า
ยิปโตนะ
เออ
ไม่เอาอยาก
เท่จะตาย
อยากสักรูปขี้
จริงเหรอ
อืม
ทำไมวะ <laughs> มินิมอล
ก็ชอบ แบบขี้เล็กๆอืม
อุนจิ เออเนี่ยร้านสักเขาคงคิดว่ามันสี่ห้าร้อยว่าลายแค่เนี้ย
แพงไม่เอาตรงตัง
สี่ห้าร้อยแพงเหรอ
แพง
ปกติเขากี่บาทอะ
ก็สี่ห้าร้อยอะไร
บอก
ไม่เคยสัก
โอ๊ยแม่หยุด
เหี้ย
อาร์ ไอพี
อุ้ย
รถ
เสี่ยว <laughs> พี่หลีอะตัวหนัก เสียงมาจากข้างหลังอะได้ค่ะ
ตรงกลางนี่แหละลงเต็มๆเลยเนี่ย
แล้วก็สักแล้วก็แบบเฮ้ยมึงสักที่พังงาน
มันต้องซ้อนสามแบบผู้ดีมาซ้อนสามบ้านนอกมันไม่ได้
ตรงไหนวะ
พูดดียังไง แถวโน้นอะ
ตรงไปอีก ผู้ดีก็คือมีคนนั่งหน้าคนนึงคนขับนั่งกลาง
มันจะเจออีเจอีเจเมื่อวานใช่ไหมอีเจน้ำ
มันจะ balance เนี่ยร้านสัก ใช่ใช่
เออน้ำค็อกเทลอ่ะเออเออน่ะ
เออ
เฮ้ยขาตั้งกล้อง แล้วอยากได้ไอ้ที่แบบเหน็บหุย
นี่ไงอุ้ย
โอ้โห
ร้อยเดียวเองเอานี่แหละ
ไม่ใช่มองแล้วโอ้โหเอาไปดูร้านนั้นก่อนดิ
ไอเลย
เอาเอาเอาไงไงเฮีย
เออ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 
อ่า โอ
ร้านนี้ก็มีฉันไม่ได้ไอใส่หัวคน
้ มึงถูกใจไหนกูก็ไม่รู้พวกมึงเนี่ย
พี่หลีใส่แบบไอ้นี่ดีแมทธิวดีนอะ จีซิงอะสีอะสีอะไรอะสี colorful สีอะไรเขาเรียกสีอะไรอะเตยที่มันสะท้อนแสงอะ
สีกีบ
อ๋อเฮียลง
สีกี้เหรอ
นี่ไงเมื่อวานที่มึงเห็นเนี่ยชุดเนี้ย
อะไร ชุดนี้เท่าไหร่อะคะ
ชุดไหนคะ
ตัวหน้าเนี่ยค่ะ
ตรงตรงกลางปะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงกลางแปดร้อยเก้าสิบค่ะ
โหเป็นชุดเซ็ตใช่ไหม
เซลเซลห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ก่อนโควิดค่ะยี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันแกะไม่ออกเพราะไม่ได้เปิดมาสองปี
อ๋อ โอ้นี่นี่ชุดนี้ตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วเหรอคะเนี่ย
ชุดไหนอะอ๋อไม่ใช่ค่ะเพิ่งค่ะเพิ่งแต่ว่าสติกเกอร์มันแนบไปเลยอะค่ะ
อะไรนึกว่าเซลห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ไงพี่
ฮะ
นาที
รับ
ตอนเช้านี่กลับมาคืนนี่คนละเรื่อง เงียบไปมากเลยนะหาดริ้น
แตกเยอะมาก
เมื่อกี้ยังไม่พอใจ
เออ มันมันแพงไป แปดร้อยกว่าบาทเนี่ย
เราควรจะหาสักร้อยสองร้อยก็พอ safe safe นะ
เออ ร้านเมื่อกี้เซลล์เขียนร้อยเดียว
เดินไปเดินไป
เออ
ตามติดชีวิตเด็กน้อย เพื่อฮาวาย
Turn your lover to a op, ayy. I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop, ayy. Got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op, ayy? I'm in the island on a Wednesday, laid back, coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him. Uh, look up at this girl like, let me.
หมดลมหายใจ
ยอดเป็นไง
สด จะบอกว่า ตอนแรกซื้อหมึกไข่มา อันนี้คือหมึกไข่นะ แล้วให้เขาเอาไปไอ้นี่ให้ไปทำให้ เดี๋ยวก่อน สดมาก หวานมาก
น้ำจิ้มแซ่บนะ
น้ำจิ้มแซ่บ ขอบคุณค่ะ แต่ว่า หนวดอะ <gasps> ดูดิ หนวดกับไข่หายไปหมดเลย
อ๋อสุดก็พอแล้ว
ดูดิ เขาเอาไข่กับหนวดกูไปหมดเลย
อืม
<laughs> ซื้อหมึกไข่มา หนวด หนวดกับไข่หายหมดเลย เออ เขานึ่งดีนะ
โคตรสดเลย
อืม นี่
กุ้ง
จุ่มเข้าไป อืม
หวานป่ะ
หวานสดมากน้ำจิ้มก็แซ่บ
อืม
Yeah, seventeen. Damn. Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop.
Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the.
โทษนะ
What do you do when Captain turn your lover to a op?
เอาแบบว่าหลัง
Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop.
เจอสะพานที่เที่ยวลมลึกกว่า นี้เปียก
เอาผ้าเช็ดตัวไว้ข้าง บนแล้วเอาลงมา
Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy,
อะไร ก็ได้อย่าให้
I'm rolling clean off a beam in the drop.
เห็น
Voices in my head, they telling me to stop.
โห พี่ใช้กล้องสดเลยอ่ะ
Ayy, got twenty G's for the keys to the.
โกโปร มันสวย ละมุน
What do you do when Captain turn your lover to a op?
ทุกคนเชิญเชิญชวนมาเล่น
เหมือนเด็กน้อยแบบหนีพ่อแม่มาเที่ยว
น้ำเย็นไหม
เย็นเย็นจี
เล่นทะเลครับ
แต่เราขยับตามกล้อง เพลงเอาเพลงทิปมา แล้วมันจะเห็นไหมอ่ะ
ไม่เราก็ต้องเดา
อันยอง ลำดำใต้น้ำของอันนี้ลงน้ำได้เหรอ
อย่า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 ลงเยอะไม่มั่นใจเหมือนกัน
เดี๋ยวพาสองกี
ลงได้อย่าลงเยอะ
เดี๋ยวพาดูหอย ยังไม่ได้ลงเลย
กล้องไม่เก่งเขา
อยากไปเล่นอันนู้นอ่ะไอ้ที่มันเป็นชิงช้า
น้ำไม่เย็นนี่หว่า
ฮะ
น้ำไม่เย็นนี่
โอ้โหหนาวแล้วเนี่ย
อยากเล่นชิงช้า
ไปดิ
ตรงนู้นอ่ะ กันยังไงวะ
เอาระวัง ระวังเหล็กเหล็กมันคมหรือเปล่า
สนิมพึบเลย ขึ้นไม่ได้ ขึ้นแล้วเหรอ ได้ไหมเตย มาเที่ยวพังงานกันไหม เงียบเหงามาก ห้าหกเก้าแปดศูนย์
ช่างเป็นช่วงที่ รื่นรม ฝรั่งน้อยมากครับ
ฮะ เพลงอะไรดีอ่ะ เข้าไปดูก่อน แบบเพลงทะเลลอง
เอ้ยพักผ่อน
search ว่าแบบเกี่ยวกับทะเล
โบกมือเนี่ย